สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับผม วันนี้พามาดู รถตักครับ volvo ตัวนี้ไม่รู้รหัสครับ วันนี้มาซื้อขี้กากอ้อยครับ ไปใส่ลานมัน ไปใส่ไร่มันครับ เดี๋ยวมาดูครับ จะใส่กันกี่ตัก โอ้ หอนด้วย หอนครับ หอน เทอร์โบ volvo นี่หอนตลอดครับ ราคานี่ตักละ 400 ครับ ถ้าหกล้อนี่สามตักเนาะพี่น้อง ผมวิ่งอยู่ครับ ระยะ 30 กิโลนี่ ผมวิ่งอยู่ 3,000 ครับ เที่ยวละ 3,000 3,000 นี่รวมค่าของด้วยนะพี่น้อง 3,000
ที่เอาหมองงามเลย หมองดำๆ
เดี๋ยวดี นี่ครับ สี่ตัก อู้ ตักหนึ่งประมาณ 3 ตันกว่าครับ สี่ตักนั่น สี่ตักครึ่ง อันนี้ไฟเตอร์ครับ หัวสูงครับ บางหัว หัวสูงหล่อจัด โอ้ 12 ตัน 12 13 ตันครับ กด กด เต็มแล้วครับ โอ้ โอ้มีระบบลากลูกเลย นี่ครับ วันนี้พ่อมาครับพ่อมาวิ่งให้ ก็รับวิ่งเหมือนกันครับ เขตแถวบ้านก็ 3,200 ครับ 3,000 3,200 รู้เรื่องครับ พร้อมของครับ จัดไปประมาณเกือบ12 ตันครับ2 ตัน 3,200 ครับ รวมค่าวิ่ง เดี๋ยวลองใส่ก่อนครับว่าจะได้กี่ตักเนาะ จะใส่3 ตักครับ กลิ่นหอมมาก ไปแล้วครับเนี่ย โอ้ จัดหนักๆเลยพี่ อยู่ ร้าน 3K ครับ 3K คอนกรีตครับ ถ้าอยากได้ก็มาถามเจ๊แกดูครับ ใส่ดูครับ นี่ครับโอ้2 ตักครับ รู้เรื่องครับ2 ตักนิดแถมก่อน เดี๋ยวแกแถมก่อน นิดนึงนิดนึง นะครับ เต็ม รู้เรื่องครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลุมผ้าก่อน เดี๋ยวคลุมผ้าก่อน 2 ตักครึ่งน่าจะพอดีครับ แต่ว่าคอกจะแบะ อ๋อ 2 ตักพอครับ โอเค โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ส่งครับ ส่งขี้กากอ้อยครับ สนใจติดต่อได้ครับผม ราคากันเองครับ ตามระยะทาง เท่านี้ก็ 3,000 ครับ 3,000 นี่ครับ 3,000 ก็คุ้มนะพี่น้อง ถามว่าคุ้มไหมครับ 3,000 ก็ตีไปเลยครับ ไร่ละ 1,000 นี่ 3 ไร่ครับ ตรงนี้ครับ จะใส่หนึ่งรถครับ ครับ เยอะครับ ตัวนี้ 7 ตันครับ 7 ตัน 7 ตันครับ สวยๆ เลยครับ สนใจ สนใจสอบถามได้ครับ วิ่งให้ได้เลยครับ ถ้าวิ่งจากนี่มาแถวนี้ก็ 3,000 ครับ 3,000 บาท พร้อมจบครับ 3,000 ก็สนใจติดต่อได้ครับ 3,000 นี่ครับ